สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอกครับ
ป้าค่ะ ก้อยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Citysense พระรามสองท่าข้าม
วันนี้พวกเรานะคะจะพาพี่น้องคนปรินค่ะ มาชมของดีของโครงการกันนะคะ
ใช่ครับน้องบามก่อนที่พี่จะพาไปดูของดีของโครงการนะครับเดี๋ยวพี่จะพาน้องก้อยนะครับ ไปดูเด็กสวนกุหลาบหน้าตาดีดีกันก่อนนะครับ
ตื่นค่ะ
ตื่นค่ะ
โอ๊ยลำไย โลกรู้คนกินรู้
ลูกค้าก็รู้ค่ะว่าสโลแกนของปรินสิริเราคือ
ออกซิเจนคอมมูนิตี้
พี่เอกคะ ทำไมต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้คะเนี่ยดีอ่ะ
จะไม่ให้เล่นใหญ่ได้ยังไง เพราะว่าโครงการของเราเป็นโครงการทาวน์โฮมขนาดใหญ่ มีพื้นที่มากกว่า สี่สิบสาม ไร่ และจำนวนยูนิตนะครับ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ยูนิต ใหญ่ไม่ใหญ่ขนาดโปรเจกต์เรายังชื่อใหญ่เลยนะครับ
โห ใหญ่สมชื่อเลยจ้า เอ๊ะ ว่าแต่ไม่ไปดูแลเด็กในสังกัดเหรอจ๊ะ
ไปไปไปตามมาเลยจ้า หยุด
หยุดเลยไม่มีอะไรกัน
ผมเหยียบเบรกครับ
วันนี้นะครับพี่เอกจะพาพวกเรานะครับ ไปชมเด็กในสังกัดกันนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณโดยรอบนะครับ ในส่วนของตัวสโมสรนะครับ นั่นก็คือต้นไม้ทั้งเก้าต้นของเรานี่เองครับ
โดยต้นไม้เหล่านี้นะคะ ได้รับการดูแลค่ะคัดสรรอย่างดีเยี่ยมจากนายศิริรักษ์ของบริษัทปินสิริเราค่ะ ไหนๆขอชมเด็กในสังกัดของพี่เอกหน่อยซิว่ามันจะเลิศแค่ไหน
งั้นตามไปดูกันเลยครับ ต้นแรกนะครับ เรียกว่าต้นทองใบเรียบนะครับ หรือต้นกระบอกนะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่และสูงนะครับ ภายในโครงการนะครับมีทั้งหมดสามต้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ต้นที่สองนะคะจะเป็นต้นจิกน้ำค่ะ ลักษณะจะเป็นดอกสีแดงเป็นช่อนะคะสรรพคุณแก้ตาอักเสบค่ะ แล้วก็ลดไข้ด้วยค่ะ ต้นถัดมานะคะจะเป็นต้นเสม็ดแดงค่ะ ลักษณะจะเป็นผลสีขาวนะคะสรรพคุณนะคะ แก้ลดปวดบวมค่ะ ขับลมนะคะ แล้วก็ขับพยาธิด้วยค่ะ
ถัดมานะคะเป็นต้นชุมแสงค่ะ และต้นชงพอฮอลแลนด์ โดยต้นชุมแสงนะคะสรรพคุณแก้โรคผิวหนังผื่นคันผุพอง แก้ปวดเมื่อย และแก้โรคดีซ่านได้ดีค่ะ ถัดมานะคะเป็นต้นชงโคฮอลแลนด์ค่ะ ใบช่วยในการแก้ไอนะคะ ได้ดีมากเลยค่ะ ส่วนดอกนะคะช่วยในการลดไข้ค่ะ เปลือกต้นช่วยในการแก้ท้องร่วงค่ะ รากใช้ในการแก้ขับลมในกระเพาะค่ะ
ถัดมานะคะ เป็นต้นทองกวาวและต้นเล็บมือนางนะคะ เริ่มกันที่ต้นทองกวาวเลยค่ะ ด้านหลังของปันนี่เองจะมีลักษณะเป็นดอกสีส้มนะคะสรรพคุณเนี่ยช่วยถอนพิษไข้และแก้กระหายน้ำได้ดีค่ะ ส่วนต้นเล็บมือนางนะคะสรรพคุณจะช่วยลดอาการปวดศีรษะและทำให้เจริญอาหารด้วยค่ะงั้นปันเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาบาไปดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย เจ้าที่
สีอะไรจะสวยขนาดนี้ล่ะคะ
ต้นต่อไปเป็นต้นอะไรคะพี่โอ
ต้นไม้บริเวณสระว่ายน้ำของเรานะคะ เป็นต้นมะกอกน้ำสรรพคุณสามารถแก้กระหายน้ำขับเสมหะ แล้วก็สามารถทำเป็นผลไม้แช่อิ่มที่แสนอร่อยได้อีกนะคะน้องบาม
นี่จ๊ะผลไม้แช่เอี่ยมแสนอร่อยอร่อย
โห เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ
เอาละครับก่อนที่น้องบามจะทานลูกมะกอกน้ำหมดซะก่อนนะครับเราไปดูต้นสุดท้ายกันดีกว่านะครับตามมาเลยครับ
นั่นใครคะยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ตรงนั้นนะคะ
คนสวนหรือเปล่า
ครับ มีอะไรครับใช่ไหมครับ
อ้าวพี่ใหญ่สวัสดีครับมาทำอะไรตรงนี้
ผมมาดูแลต้นไม้ให้สวยงามอยู่เสมอครับ
ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ว่าแต่ต้นนี้ต้นอะไรคะ
ต้นนี้ชื่อต้นลูกหว้านะครับ มีสรรพคุณแก้โรคบิดแล้วก็ท้องร่วงได้นะครับ ส่วนตัว ผลเนี่ยยังสามารถที่จะนำมาทำไวน์ได้อีกครับผม วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ได้เห็นเด็กๆในสังกัดของเราแล้ว
รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจกันไหมคะ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ค่ะ พวกเรามีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ มามอบให้กับเพื่อนๆคน PRINN ค่ะ ถึงสามรางวัลด้วยกันนะคะ
รอรับกันได้เลยค่ะ
เย้
ช่วงถามตอบจ้า ข้อ หนึ่ง จำนวนยูนิตทั้งหมดของโครงการมีทั้งหมดกี่ยูนิต ข้อ สอง ต้นไม้ที่แนะนำในวันนี้มีทั้งหมดกี่ต้น ข้อ สาม ต้นไม้ที่คุณใหญ่แนะนำชื่อว่าต้นอะไร
ใครตอบได้มาเอารางวัลสุดพรีเมียมไปเลยจ้า